สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับผมสอง i slong Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ปืนลูกกรดนะครับผมขนาดจุดสองสองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับมือใหม่นะครับผมที่ต้องการซื้อปืนลูกกรดกระบอกแรกนะครับผมเพื่อเอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับ แต่ ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับระบบปฏิบัติการของตัวปืนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นเซียนปืนนะครับ และ ไม่ได้เป็นผู้รอบรู้นะครับในเรื่องของปืนนะครับผม ผมก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในกีฬายิงปืนนะครับผมแล้วก็ หลงไหลนะครับในกิจกรรมกีฬากลางแจ้งนะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาบอกต่อไปนี้นะครับผมผมก็ได้มาจาก Google บ้างนะครับ Facebook บ้างนะครับผมแล้วก็ YouTube ตามช่องต่างๆบ้างนะครับผมแล้วก็สอบถามจากผู้ที่รู้บ้างนะครับ ข้อมูลอาจจะผิดถูกหรือไม่ตรงกับความคิดของพี่ๆท่านใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนอกเหนือจากที่ผมทำคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ทุกๆข้อความของพี่ๆที่คอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับผมก็จะได้เป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะครับ อ่ะระบบปืนยาวลูกกรดเนี่ยที่ผมเห็นโดยทั่วไปนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสามระบบนะครับผมระบบที่หนึ่งคือเดี่ยวหักลำนะครับระบบนี้จะเหมือนกับระบบของปืนลูกซองหักลำเลยนะครับก็คือว่าบรรจุได้แค่ครั้งละหนึ่งนัดนะครับผมเวลายิงเสร็จนะครับก็จะหักลำนะครับผมเพื่อเอาปลอกกระสุนเนี่ยออกนะครับผมแล้วก็บรรจุ ลูกใหม่เข้าไปนะครับผมจึงทำการยิงได้นะครับ ระบบที่สองเนี่ยก็คือระบบลูกเลื่อนนะครับผมหรือเรียกอีกอย่างนึงว่า bolt action นะครับก็คือจะบริหารกลไกด้วยมือนะครับระบบนี้จะดีกว่าระบบหักลำก็คือว่าสามารถบรรจุกระสุนในแมกกาซีนนะครับผมได้หลายนัดนะครับ ระบบที่สามคือระบบ semi-auto ปืนระบบนี้เป็นปืนที่มีการปล่อยกระสุนออกไปแล้วสามารถคัดปลอกและป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าไปได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมายกตัวอย่างข้อดีข้อเสียของปืนระบบลูกเลื่อนและปืนระบบ semi-auto นะครับโดยหัวข้อที่ผมจะเปรียบเทียบในวันนี้นะครับผมก็จะเอาตัว นี่นะครับ cz สี่ห้าเจ็ด training นะครับตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับผม ข้อแรกนะครับคือรูปทรงความสวยงามและความคลาสสิกนะครับถ้าพูดถึงข้อนี้นะครับผมผมมองว่าปืนระบบลูกเลื่อนเนี่ยมีความสวยงามและความคลาสสิกมากกว่าปืนระบบ semi-auto นะครับ ดูจากเสียงในการกระชากลูกเลื่อนนะครับ การประทับเล็ง รู้สึกว่านะครับจะมีกลิ่นไอนะครับผมของความเป็นนักล่านะครับผมของความดุดันเนี่ยมากกว่าปืน semi-auto นะครับ อันนี้คือความคิดและความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ข้อที่สองนะครับผมก็คือความต่อเนื่องและความรวดเร็วในการยิงนะครับ ผมมองว่าปืนระบบ semi-auto เนี่ยทำได้ดีและทำได้รวดเร็วกว่าปืนระบบลูกเลื่อนมากนะครับ นิ้วของคนยิงเนี่ยกระดิกได้เร็วแค่ไหน ก็สามารถส่งกระสุนเนี่ยได้เร็วเท่านั้นนะครับผม มันจะไม่เสียเวลาเหมือนปืนลูกเลื่อนนะครับผมที่เวลายิงหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องกระชากลูกเลื่อนออกมานะครับผมเพื่อเพื่อคัดปลอกออกนะครับผมและส่งกระสุนนัดใหม่เข้าไปแทนนะครับ ข้อที่สามความแม่นยำนะครับ มีพี่ๆหลายคนนะครับผมบอกกับผมว่าปืนระบบลูกเลื่อนเนี่ยมีความแม่นยำมากกว่าปืนระบบ semi-auto ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เชื่อนะ แต่หลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว บอกเลยว่าการที่เราจะยิงปืนให้แม่นนั้น อยู่ที่ตัวผู้ยิงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากสภาพแวดล้อมนะครับ กระแสลมนะครับ ความชื้นนะครับ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่อาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะครับ ฉะนั้นความแม่นยำเนี่ยผมให้ ทั้งสองระบบเนี่ยเท่ากันนะครับผม เพราะว่า ผมมองว่าอยู่ที่ตัวผู้ยิงนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ข้อที่สี่นะครับผม ปืนระบบ semi-auto เนี่ย จะบรรจุกระสุนได้มากกว่าปืนระบบลูกเลื่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปืนลูเกอร์นะครับผม สิบทับสองสอง เนี่ย แม็กยาวของมันเนี่ยก็จะบรรจุกระสุนได้ถึง ยี่สิบห้า นัดนะครับผม ต่างจากตัวลูกเลื่อนนะครับผมที่บรรจุกระสุนได้แค่ สิบ นัดนะครับ แต่ว่าผมก็เคยเห็นแม็ก ยี่สิบห้า นัดของ cz สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าห้า นะครับผม ในระบบลูกเลื่อนนะครับผม แม็ก ยี่สิบห้า นัดนะครับ ก็จะยาวแบบประมาณนี้ <laughs> ซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่โอเคเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เรื่องน้ำหนักของปืนนะครับผม ข้อนี้เนี่ยผมให้เท่าๆกันนะครับ เพราะปืนแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็น้ำหนักก็จะไม่เท่ากันนะครับผม บางยี่ห้อเนี่ย ระบบ semi-auto นะครับ จะ เบากว่าระบบลูกเลื่อนนะครับผม เช่นนะครับ เช่น ลูเกอร์ สิบทับสองสอง เนี่ยก็จะเบากว่าตัว cz นะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นพันท้ายไม้นะครับ ตัวนู้นก็จะเป็นพันท้าย synthetic นะครับผม หรือว่าจะเป็นพันท้ายไม้ก็น้ำหนักยังเบากว่าตัวลูกเลื่อนอยู่นะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับ การดูแลรักษาและอะไหล่นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผม ปืนระบบลูกเลื่อนเนี่ยก็สามารถดูแลรักษาและทำความสะอาดได้ง่ายกว่าปืนระบบ semi-auto อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากกลไกเนี่ยก็จะไม่มีการซับซ้อนนะครับผม เวลาเรายิงเสร็จเนี่ย เราก็แค่ เอาลูกเลื่อนออกมานะครับ เนี่ยถอดแค่นี้นะครับผม เราก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วนะครับ แต่ปืน semi-auto เนี่ยเวลาเราจะถอดมาล้างเนี่ยเราก็ต้องระวังกลไกบางอย่างนะครับผมหากกลไกบางอย่างมันเสียหายเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสียตังค์ในการซ่อมแซมรักษาอีกนะครับ ในเรื่องของอะไหล่เนี่ยผมก็มองว่าตอนนี้เนี่ยผมให้เท่าๆกันนะ ช่างไทยเนี่ยผมมองว่าเก่งนะครับผมสามารถซ่อมได้ทั้งปืนระบบลูกเลื่อนและระบบ semi-auto นะครับเช่นนะครับ สิบทับสองสอง เนี่ยตอนนี้เนี่ยช่างไทยเนี่ยได้ประดิษฐ์ชุดลั่นไกมานะครับผมแบบ เล็กๆประมาณนี้ครับสามารถ ทำให้ไกเนี่ยเบาได้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับที่แบบเป็นของแต่งเสริมนะครับผมของปืน semi-auto นะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข้อเปรียบเทียบนะครับของระบบปืนยาวลูกกรดนะครับผมหวังว่าคงเป็นประสบการณ์นะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเลือกปืนกระบอกแรกเนี่ยเป็นระบบไหนดีนะครับไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ